นะโม เม พุทธเตชะสารตนัตตยธรรมิกาเตจะปสิทธิปสิเทวานารายปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรักขกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสารัมพชัยยปสิทธิภวันตุเตจยจยธรณีธรณีอุทธิอุทธินาทินาทิชัยชัยคคนละตนละนิสัยนิไรไสเสนเมรุราชพลนรจีชัยชัยคัมภีระโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจจะภูตากาลีชัยชัยตุนนิมิตาโรจีชัยชัยสิงคีสุธาทานามุขจาชัยชัยวรุณนามุขาสาตราชัยชัยจัมปาทินาคกุลคันโทชัยชัยกัจจคนนตุรงสุกรภุชงสีหาปิยคาธิปาชัยชัยวรุณนามุขายาตราชิตาคิตาเสนารีปุณสุทธิโนรดีชัยชัยสุขาสุขาชีวีชัยชัยธรณีตาเลสัทธาสุชัยยาชัยชัยธรณีสารตินสัทธาชัยชัยมังกราชรัญญาภาวัคเคชัยชัยวรุณนายกเคชัยชัยรักขเสสุรภูชาเตชาชัยชัยพรหมเมนทคานาชัยชัยราชาธิราชสัจชัยชัยชัยปทวิงสัพพังชัยชัยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยชัยมเหสุโรหโรหรินเทวาชัยชัยพรหมาสุรักโกชัยชัยนาโควิรุณหโกวิรูปโคจันทิมาราวิอินโท จะเวนะเตโยจะกุเวโรวารุโนปิจาอากิวายโยจะปาจุนโหกุมารโรทัตรัตถโกอัฏฐารสมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชยระโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปะโลจะชัยยะกังเอเตนะชัยยเตเชนะชัยยโสทิภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลังชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารัสสะปะปิมาโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยตถาพระมคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารัสสะปะปิมาโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมติตาชัยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารัสสะปะปิมาโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารัสสะปะปิมาโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารัสสะปะปิมาโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยตถานาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโต อายังมารัสสะจะปะปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยยตถาสรัมภคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสหกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยัตสุชัยมังคะเลอปาราชิตปันลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปาภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานาลพันตัตเตปทักขิเนเตอัทลัตทาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทัสหสัพเบหิยาติภิสุนันตุโหนโตเยเทวาอัสมิงทาเนอธิคตาทิคายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุขินาสาสนังยากากิปัฏนาเตสังสัพเมปุเรนตุมโนรธายุตตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสะวลาหการโรคาจุปัตถวะเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายสุขังกิติสุขังอรหันตุยถาระหัง